วันนี้ผมจะมาที่พุทธอุทยาน วัดถ้ำผาเกิ้งนะครับที่ อำเภอเวียงเก่านะครับ ทางขึ้นก็ไม่ถึงว่าสูงเท่าไหร่นะครับ ก็สบายๆ ของคำว่าผาเกิ้งเนี่ยมีประวัติเป็นมายังไงลองเล่าให้ฟังสักนิดหน่อยสิครับ
อ๋อค่ะคำว่าผาเกิ้งนะคะ คือตรงที่หินนี่แหละเขาเรียกว่าผาเกิ้งสมัยเป็นเด็กเลยนะจะพากันเดินขึ้นมาถนนยังไม่ดีจะเป็นทรายแล้วก็พากันเดินขึ้นมาสรงน้ำพระช่วงสงกรานต์ จะมีชาวบ้านขึ้นมาสรงน้ำพระกันที่ผาเกิ้งแต่ก่อนยังไม่เป็นวัดจะเป็น
ที่ถ้ำผาเกิ้ง ในเทศกาลสงกรานต์
เขาเรียกเนาะถ้าภาษาอีสานเขาจะบอกว่าเงือบหินแต่ว่าต่อสมัยนี้ก็เป็นถ้ำผาเกิ้งที่ไปที่มาของถ้ำผาเกิ้งก็คือตรงนี้แหละค่ะนี่ที่ไปที่มา
ก็ มีพระ อยู่พระที่เป็นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใต้ผา
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านก็เลยมาสักการะบูชาที่นี่
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็น วัฒนธรรมกันมาจนตราบเท่าทุกวันแล้วก็มีพระอาจารย์สุบรรณนะคะท่านนิมิตเห็นว่ามีพญานาคส่งเสียงร้องในตอนกลางคืนแล้วก็นิมิตท่านก็เลยมาสร้างวัดที่นี่แล้วก็ มาบูรณะปฏิสังขรณ์ของถ้ำผาเกิ้งแล้วก็กลายเป็นวัดซึ่งผู้คนเดินทางมาศรัทธากันมากมาย
แสดงว่าตรงนี้ก็คือจุดแรกเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
ที่เรียกว่าถ้ำผาเกิ้ง
ค่ะค่ะ
คำว่าถ้ำผาเกิ้งเนี่ยเอาพูดง่ายๆสั้นๆก็คือความเป็นมา
ค่ะ
คำว่าผาเกิ้งคือ
กึ่ง
ผาเกิ้งก็คือ
ตัวนี้
ใช่
เงือบหิน
หิน
เหงือบหินเป็นถ้ำ
เหิบหินเกิ้งเนาะโหเป็นเขิบหิน
ค่ะ ค่ะ
เขือบหิน
ค่ะ
ที่จริงอายุนี่น่าจะกี่พันปี
เกิดมาเห็นเลยเพราะว่าเกิดมาเป็นเด็กน้อยนะพ่อแม่จะพาเราเดินมาเดินขึ้น
เกิดมาเห็นเลย
น่าจะ
มา
400-500 ปีได้
ค่ะ
อืมเนาะ
คิดว่านะเพราะว่า
แล้วก็จะ
ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นเลย
แล้วก็จะมีพระมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะมีพระเล็กๆเล็กๆมาตั้งอยู่ใต้เขื่อนหินเนี่ยหมายถึงว่ามันก็ตั้งแต่สมัยนะไม่รู้ว่า
แล้วที่นี่ธรรมชาติมากตอนกลางคืนจะมีหิ่งห้อยออกมา
ใครมาทำอ่ะ ค่ะ
มีป่ามีสรรพสัตว์มีหมูป่าออกมาในธรรมชาติมากๆเลย
จ้ะ นี่ก็คือประวัติคร่าวๆนะครับของ พุทธอุทยาน วัดถ้ำผาเกิ้งนะครับ ก็จะเป็นเขิบหินนั่นแหละ คำว่า ผาเกิ้งเป็นโขดหินสองโขดหินที่อยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดแรกที่ ได้มาพบเจอนะครับ วัดถ้ำผาเกิ้งเป็นวัดที่มีบรรยากาศที่ร่มรื่น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม มีศาลาไม้ขนาดใหญ่ ที่สร้างขึ้นโดยความร่วมมือร่วมใจ ของประชาชนในโคกหนองขาม และหมู่บ้านใกล้เคียง มีพระพุทธรูปซึ่งมีลักษณะที่โดดเด่น แตกต่างไปจากที่อื่นๆ นั่นคือ แกะสลักจากไม้ มีความสวยงามแปลกตาน่าไปเยือน ทริปนี้จะพามาชม พุทธอุทยาน วัดถ้ำผาเกิ้ง ซึ่งตั้งอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น สวัสดีครับทริปนี้เรายังอยู่ที่อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น วัดถ้ำผาเกิ้ง ก็ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูเวียง ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ มีบรรยากาศที่สวยงาม วัดถ้ำผาเกิ้งแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่มีความสงบเงียบไม่วุ่นวาย พระพุทธรูปขนาดใหญ่ ประดิษฐานอยู่ด้านบนสุดของวิหาร ประติมากรรมรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่หลายองค์ ซึ่งพญานาคของวัดถ้ำผาเกิ้งแห่งนี้ ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัดอีกแห่งหนึ่งด้วยนะครับ ที่นี่ก็คือพุทธอุทยานวัดถ้ำผาเกิ้ง อำเภอ เวียงเก่านะครับ จังหวัดขอนแก่น ก็เป็นสถานที่ น่า มากราบไหว้บูชามากๆนะครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ